ผมเป็นคนชอบ multitasking อยู่แล้วนะครับ คือแบบว่าบางทีจอเดียวมันมันทำอะไรช้าแบบว่ามันต้องสลับมากมายอะไรเงี้ย ก็เนี่ยผมก็จะเข้าเว็บไซต์แล้วก็ดูครับว่าอะไรน่าสนใจซื้อให้แมว ถ้าตามโอกาสพิเศษก็จะซื้อชุดให้นะครับ ถ้าพิเศษมากกว่านั้นก็จะซื้อคอนโดให้แมว มีแมว สาม ตัว ตัวแรกมาโน่ครับมาก่อน แล้วก็ตัวที่ สองมานี แล้วก็มานาเป็นตัวสุดท้าย คอนเทนต์ที่ดูส่วนมากถ้าไม่ใช่เพลงก็จะเป็นแมวแล้วก็เป็นรถครับ <laughs> ผมก็จะมี YouTube อยู่ในช่องหนึ่งดูว่าจะซื้ออะไรให้แมวดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกจอหนึ่งอาจจะเป็น calculator มีแมว สาม ตัวอย่างเงี้ยผมอาจจะต้องคำนวณว่าแบบ ถ้าซื้ออันนี้มา สองร้อยเก้าสิบ บาท คูณ สาม เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบ มันสะดวกตรงที่ว่ามันจอใหญ่แล้วมันก็ multitasking ได้เยอะ สิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับผมมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือ multi window นะครับ เปิดพร้อมกันได้ทั้งหมด สาม จอ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน multitasking อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น love มาก ๆ ฟังก์ชันนี้ครับ